สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผม ผมมีลูก เจ้าอินทรีแดงนะครับผม ลูกเจ้าอินทรีแดงนะครับ มาให้พี่ๆชมนะครับ ตัวนี้นะครับผม หล่อจัดนะครับผมสีเยียสวยเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไก่เหลี่ยมดีมากๆนะครับ พี่ๆนะครับ ตามสายเลือดนะครับ ผมแข้งดีนะครับ อันนี้สายเลือดจะติดเสือดำสังเวียนแตกนะครับผม หล่อเกินอ่ะ วันนี้เอามาให้พี่ๆชมนะครับผมหรือใครชื่นชอบนะครับผมก็ทักเข้ามา ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง นะครับผม เอาไปถึงก็ เตะได้เลยนะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้คัดนะครับพี่ๆนะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ทักเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง นะครับ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับพม่านะครับผมกุดโง้งนะครับ รอเกิน เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นพ่อดี สวยเลยนะครับพี่ๆนะครับสวยมากนะครับ เยียจ๋าเลยนะครับ ให้ดูนะครับเยียเลยนะครับสวยจัดนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับพี่ๆนะครับทักเข้ามานะครับ รอยดีนะครับผมรอยชนสองหกนะครับรอยชนสองหกนะครับ ก็จะค่อยๆนะครับผมค่อยๆเอาทยอยมา แบ่งปันนะครับผมพี่ๆเอาไปปั้นเอาไปเล่นนะครับ สวยมากนะครับผม ใครที่ชื่นชอบนะครับหนุ่มๆนะครับหนุ่มๆยังไม่ได้คัดนะครับ พัฒนากันไปนะครับผม ชุดนี้ผมมองว่ามีเหลี่ยมมีแข้งเลยนะครับตามสายเลือดนะครับผมอย่างดีนะครับพี่ๆ ก็ลองเอาไปเล่นดูครับ เก่งแน่นอน หล่อเกินนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับผมทักเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่งนะครับผม ลูกเจ้าอินทรีแดงนะครับถ้าใครยังจำได้นะครับผม ลูกเจ้าอินทรีแดงนะครับ อินทรีแดงตอนนี้กำลังเลี้ยงชนนะครับผม หล่อหล่อมากหล่อเกินนะ เหยียดจัดจ๋าเลยนะครับใครที่ชอบไก่เยียนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวยจัด รอยดีช่วงดีนะครับ เดือยส่งนะครับไก่ ไก่หกเดือนนะครับไก่หกเดือนนะครับ ไก่หกเดือน โอ้สุดยอด ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับผมขอบคุณครับ